นี่คือศิลปินหญิงคนแรกของแม่จริงๆ ที่มีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ แล้วก็มารวมตัวกันเยอะขนาดนี้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ น่ารักมาก น่ารักจริงๆ สวยไหมสวยไหมสวยไหม อ่ะถ้าสวยปรบมือให้กับคนสวยเราหน่อย คำถามแรกเลย มากันเยอะขนาดนี้ กรี๊ดกันดังขนาดนี้ รู้สึกไงบ้างเนี่ย ทุกคนรักเราเยอะขนาดนี้
ขนลุกเลยค่ะเมื่อกี้นี้หนูอยู่ข้างหลังก็คือแบบว่าจริงๆอ่ะเราคุยกันเราเจอกันในหลายๆครั้งแล้วเนาะแต่ว่าแปลกมากที่ทำไมในทุกๆครั้งเนี่ยหนูก็ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมเลยทุกคนตื่นเต้นที่ได้เจอหนูไหมคะใช่ไหมหนูก็เป็นเหมือนกันหนูก็ยังรู้สึกว่าเออมันมันเป็นเรื่องราวที่แบบมันน่าตื่นเต้นทุกๆครั้งซึ่งพอออกมาเนี่ยเนี่ยเราเคยเจอหน้ากันแล้วเราเคยเจอหน้ากันแล้วเราเจอกันหลายครั้งละแต่มันทำให้แบบหัวใจเต้นแรงทุกๆครั้งที่ได้เจอกันน่ะแปลกใจมากเลยอะ
เพราะเพราะว่าคือเหมือนยังไงเดียมันเหมือนต่างวาระต่างเวลาใช่ไหมแล้วก็วันนี้มันก็เป็นแบบโอกาสพิเศษที่เราได้มาเจอกันด้วยแบบแล้วทุกคนน่ารักจริงๆลงไปข้างล่างนี้แม่ลงไปขโมยฟู้ดทรัคกินก็โอ้ยแต่เจอพวกนี้ก็น่ารักทั้งนั้นเลยต้องถามชมพูเดี๋ยวตอนนี้ชมพูอยู่กับบ้าน
น่ารัก
อาร์ เอส ดี จี ของเรามากี่เดือนแล้วลูกจำได้ไหมได้นับไหม
อ่าปลายปีที่แล้วพฤพฤศจิกา
พฤศจิกายนก็ตอนนี้ก็ประมาณสองสาม
ประมาณสามเดือน
เดือนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
อยากทราบความรู้สึกดีกว่ามาอยู่บ้านหลังนี้ อาร์ เอส ดี จี ในเวลา สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
หนูพูดตรงๆนะคะว่าหนูรู้สึกอบอุ่นมากๆ คืออย่างแรกเลยเนี่ยต้องขอบคุณแม่ก้องที่ให้การต้อนรับหนูเป็นอย่างดี คือแม่อ้าแขนรับเข้ามาอยู่ในบ้าน อาร์ เอส ดี จี เนี่ยด้วยความที่แบบว่าแม่มีแต่รอยยิ้มให้แม่มีแต่การแนะนำมีแต่คำแนะนำดีๆแล้วแบบช่วยส่งเสริมไปในทิศทางที่ดีแล้วที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆก็เหมือนกันเพื่อนๆที่นี่คือแบบว่าทุกคนรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจกับการมีเพื่อนใหม่ ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็มันมันก็คึกคักดี มันก็ดูเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตของเราค่ะ
ก็คือได้บรรยากาศดีๆทั้งผู้บริหารก็รักหนูเยอะมากถูกต้องไหมเพราะว่า
ใช่ค่ะก็ต้องขอขอบคุณผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะที่มีส่วนทำให้หนูเนี่ยได้มายืนณจุดๆนี้ได้มาได้มานั่งณจุดๆนี้นะคะ
ต้องบอกพวกนี้ให้ภูมิใจนะว่าคนของเธอคนนี้เป็นเด็กที่เต็มที่กับชีวิตมากเลยแบบทุ่มเทกับทุกกิจกรรมของบริษัทจริงๆคือน่าชื่นชมทั้งทีมงานทั้งผู้บริหารก็จะชื่นชมในความตั้งใจของชมพูมากๆนะคะ เรามาย้อนไปนี่ก่อนชมพู
ค่ะ
ย้อนไปจุดเริ่มต้น
ฉันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไงมันก็นึกภาพไม่ออกมันตลกอ่ะหนูก็เลยอ่ะเดี๋ยวไว้นัดช่างแล้วก็ทำเป็นเรื่องเป็นราวดีกว่าสรุป
อ่า
มันก็มันก็ผ่านไปจนแบบหนูก็ว่าเอ๊ะทำไมกดลิงก์ไม่ได้อะไรเงี้ยลิงก์มีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะก็เลยตัดสินใจลองลองถามมาดูว่าเออแบบ
อ่า ยังมาได้ไหมเออ
ตรงนี้ทำยังไงค่ะนั่นแหละแล้วก็ทุกอย่างก็ผ่านไปได้อย่างสวยงามจนได้มารายงานตัวตอนเช้าค่ะ
เป็นคนสุดท้าย
สุดท้าย
แม่ถามเลยสิตอนมาสมัครแล้วเจอคนเยอะมาก
ก้าวแรกที่ก้าวเข้ามาหนูสแกนเพื่อนก่อนเลยความแข่งขันนะนะคะทุกคนคือพอเข้ามาปุ๊บเราเราต้องสแกนคู่แข่งแล้วว่ามีใครที่แบบจะมาเป็นคู่แข่งเราได้บ้างแล้ว ถ้าถ้ามีเนี่ยเราต้องเราต้องวางแผนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคคนนี้ก็ได้อยู่เออคนนี้ก็แบบ
เออเออ เออก็งั้นๆเนาะเออ
คนนี้ได้อันนี้ได้กว่าอันนี้ได้กว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ประมาณนั้นค่ะแต่ว่าก็เจอเพื่อนๆหลายๆคนเหมือนกันที่แบบมา
เออ แต่ทีนี้พอเข้าสิบสองแล้วล่ะมันเริ่มไม่ยากแล้วไงมันเริ่มไม่ง่ายแล้วไงมันเริ่มแบบโดนคอมเมนต์บ้างโดนวิจารณ์บ้าง
ง่าย
คะแนนไม่นำบ้างอะไรนู่นนี่สิ่งเดียวที่นำอยู่ก็คือผลโหวตจากในพวกเนี้ยที่นำทุกอาทิตย์
ทุกคนแบบแอบแอบ
เออเออเออ มันโหวตยังไงถึงชนะได้ทุกอาทิตย์อ่ะ
บางทีหนูก็อายเหมือนกันนะแม่ที่แบบว่า
เหรอเกิดสมมติอีกหน่อยถ้าอีกหน่อยมันมีประกวดอะไรแล้วแม่เผลอไปลงประกวดหนูโหวตได้ไหมนะ
พร้อม support ใช่ไหมคะ
ไม่แล้วทีนี้ พอมันเริ่มแบบมีแพ้บ้างมีพลาดบ้างโดนคอมเมนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ย เริ่มมีแผ่วมาว่าฉันเออหรือฉันจะไม่ได้ซะแล้วมั้งหรือยังไง
เริ่มใจคอไม่ดีตรงตรงกลางทางประมาณประมาณ อี พี ที่ห้าหกประมาณนั้นมั้งแม่
อืม
ก่อนหน้านั้นก็ยังรู้สึกว่าเออไปวะไปเรื่อยๆมันมันก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างน้อยๆอ่ะเรามีกำลังใจเรามีพลัง
เออเออเออ
เอ่อกองเชียร์ของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตรงกลางอ่ะเอาละเริ่มเริ่มสั่นคลอนเริ่มไม่ไหวเริ่มมีคนด่าเริ่มมีคนที่แบบว่าคอมเมนต์แรงๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบ หรือว่ามันมันแย่มากขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ก็ก่อนหน้านี้คิดว่าตัวเองทำได้นะทำได้ดีด้วย แต่พอมาจริงๆอ่ะด้วยความที่แบบมันมีเวลาแค่สิบห้านาทีในการทำความเข้าใจกับบทอะไรเงี้ย
เออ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 
แล้วตัวหนูเองหนูก็ไม่เคยเรียนไม่เคยอะไรมาก่อนอ่ะ
ไม่เคยไม่เคยแบบมีพื้นละครอะไรมาบ้างเลยอย่างนั้นเลย
หนูมีหนูเคยเล่นหนูเคยเล่นซีรีส์มาก่อนแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ใช่ตัวหลักก็จะเป็นหนูไม่รู้ว่ามันใช่มาก่อน
เออเป็นนักแสดงสมทบหน่อยนึงเออ
อ่าสมทบขอบคุณค่ะใช่ใช่นั่นแหละก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ ใส่เต็มเท่าไหร่ซีนอารมณ์หรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มี
เออ
มันไม่ได้มีบทร้ายเลยอะค่ะก็
ไม่ใช่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่หนูคนเดียวที่โดนคอมเมนต์แม่ยังโดนเลย แบบว่าแบบว่าแบบว่าเอ๊ะเข้าข้างชมพูอะไรอย่างเงี้ยชมพู โดนเยอะมากแล้วไม่แล้วทำไมอ่ะก็ฉันก็เกิดมาจากนางงามชอบนางงามฉันผิดเหรอ ถ้าชอบผู้หญิงก็ว่าไปแต่ว่าเธอก็ตัดสินทุกอย่างด้วยความยุติธรรมถ้าชอบก็ชอบจริงๆทีนี้พอถึงเหลือสามคนจนจะชนะแล้วจนวันนี้ก้าวเป็นนางร้ายไทยแลนด์แล้วภูมิใจในความตั้งใจของตัวเองแค่ไหนคะ
หนูภูมิใจภูมิใจมากค่ะเพราะว่าทุกๆอย่างอ่ะหนูเริ่มด้วยเริ่มจากศูนย์จริงๆอ่ะ ทั้งในเรื่องของนางงามทั้งในเรื่องของนางร้ายอะค่ะรู้สึกว่าเออมันมันมันภูมิใจแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือหนูว่าอยากให้คนรอบข้างหนูอะภูมิใจก็คือพวกเขาเนี่ยแหละที่ที่แบบคนที่คอยเชียร์เขาก็ต้องอยากเห็นเราสำเร็จ นี่แหละตรงนี้หนูก็เลยว่าแบบ
ซึ่งแม่มั่นใจว่าตรงนี้ภูมิใจแน่เพราะตัวแม่เองมีอยู่งานหนึ่งแม่นั่งดูไลฟ์สดหนูไปร่วมงานประกวดมิสแกรนด์สักอย่างตอนที่เขาถามว่าเป็นมิสห้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์มันยังไม่เท่าไหร่แต่ตอนที่เขาประกาศว่า
ภูมิใจมาก ค่ะ
Chompu Athita พยัคฆ์นางร้ายไทยแลนด์คนแรกของเมืองไทยมันดูยิ่งใหญ่มากไหมคะทุกคน มันกลายเป็นแบบมันกลายเป็นแบบตำแหน่งหนึ่งที่มันแบบว่ามีคุณค่ากับเรามากๆแล้วก็แบบชื่นใจจริงๆต้องถามดีกว่าจริงๆวันนี้วันที่สิบแปดวันเกิดจริงคือสิบห้าที่ผ่านมาตอนวันเกิดทำอะไรบ้างลูก
ใช่ค่ะ วันเกิดก็มีไปทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะเพราะว่าเอ่อพ่อแม่กับพ่อแม่หนูเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเขาแยกกันอยู่แต่ว่าทุกๆวันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปทานข้าวด้วยกัน
อืม
ก็นั่นแหละค่ะประมาณนี้
ให้ของขวัญอะไรตัวเองบ้างปีนี้
ยังไม่ได้ให้เลยค่ะ
เหรอ
ยังเลยยังไม่ได้ให้เลยก็ถ้าเกิดจะให้ก็คงเป็นการทุ่มเททำงานแล้วก็แบบต่อยอดชีวิตไปมากกว่า
ฉันว่าจะได้ทุ่มแน่เพราะปีนี้ฉันดูท่าทางแล้วเธอจะเหนื่อยอยู่อีกเยอะเลย
ทุกพวงแล้วแม่ข่าวดีอ่ะ
คืออย่างนี้ พวกเราอาจจะไม่อยู่ในแวดวงละครใช่ป่ะละครเนี่ยมันจะมีบอกว่าละครเรื่องหนึ่งเนี่ยมันจะมีคิวถ่ายทำ มันจะมีคิวจันทร์อังคารพุธพฤหัสอันนี้เป็นหนึ่งคิวคิวเอ้ยเออจันทร์อังคารพุธหนึ่งคิวพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกหนึ่งคิวเวลาเขาหาดาราเขาบอกว่าเออแม่ก้องคะน้องคนนี้ว่างไหมคิวจันทร์อังคารพุธแล้วอ๋อคนนี้ก็ถ่ายพฤหัสเสาร์อาทิตย์อยู่อ๋อจันทร์อังคารพุธว่างค่ะแต่ถ้าเกิดมันคือจันทร์อังคารพุธซ้อนหรือเงี้ยมันก็ไม่ได้ทีนี้คนหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นจะรับได้มากสุดก็คือละครแค่สองเรื่องซึ่งตอนนี้แม่นั่งนับนี่แล้วว่าถ้าต้องถ้าต้องทำงานเจ็ดวันจะไหวไหมลูก
หนูก็ตอบไปเลยค่ะหนูไหวค่ะ
อ่า อาจัดไปถ้าไหวจัดไป อย่างไรบ้างลูก
หนูอยากเดินสายรับรางวัล การแสดงของหนูอะ ไม่รู้ว่าหวังสูงเกินไปไหมแต่แต่แต่ก็อยากมีโอกาสได้ ได้รับรางวัลสักครั้ง
โอ้